Hi everybody today gonna เอออาอาโอโอ Let's say สวัสดี หรือว่า
และแล้วถึงวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ครึ่งทางของทริปนี้นะคะ สิบห้า กรกฎาคม หกห้า เนี่ย วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราจะได้พักผ่อนอยู่ที่บ้านพี่แมวนะคะ พักผ่อนช่วงเช้าก็จะทำกิจกรรมทานข้าวอะไรนะคะ แล้วก็ไปเดินป่ารอบๆแถวนี้นะคะ แถวๆนี้นะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปหมู่กันนะคะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ เยี่ยมเลยค่ะวันนี้ นะคะ อันนี้เราก็มา อ่า เดินป่าแถวๆรอบๆบ้านนะคะ แล้วก็มาทานมื้อเย็นนะคะ ที่บ้านนะคะ วันนี้ อ่า ลุงพอลทำ อ่า อาหารให้ทานเนี่ยนะคะ เป็นหมูย่างนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มื้อนี้อร่อยประทับใจค่ะ มาทานอิ่มหนำสำราญกันเลยนะคะ ทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ โอ้โห นี่ฮะ หน้าตาของอาหารเป็นไง น่าทานไหมคะ
ค่ะ วันนี้นะคะ สิบห้า กรกฎาคม หกห้า ณ ขณะนี้ สามทุ่มนะคะ เอ่อ มาดูท้องฟ้าสิคะ ยังสว่างไสวอยู่เลยนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้ สามทุ่มค่ะ สามทุ่ม แล้วเราจะนอนตอนไหนกันคะเนี่ย มันสว่างอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ วันนี้เจอฝนนะคะ ตั้งแต่มานะคะ เพิ่งเจอฝนวันนี้ค่ะ เสียงฝนได้ยินไหมคะ ฝนตกนะคะ อากาศเย็นนะคะ เย็นตั้งแต่เช้า แล้วแถมมีฝนด้วยนะคะ ตอนนี้ สามทุ่มฝนตกนะคะ ไปค่ะ ไปหาเวลานอนกันดีกว่าค่ะ
แม่ทำอะไรอยู่นะโทรหาดีกว่า เบนจี้ อ้าวปาน่าแม่มาแล้ว
อืม อ๋อ
แม่ทำอะไรอยู่เหรอ
แน่นอน
เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วป้าน่า
อยู่นี่แหละจะเข้าโคราชแล้วขับรถอยู่
เพิ่งมาจากเอ่ออะไรนะ
คำชะโนด
คำชะโนดเลยดิ
อืม
ไปฮะไปไปแบบว่ามีคนไปเยอะมากเลยดิ
อืม
อืมแล้วแล้วแต่แม่เป็นอะไรหรือเปล่า
อืม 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 มีอะไรหรอก อยากจะนอน ถ้าดูดูดูแลดีๆ แค่นี้แหละเด้อ
คุณหมอ
อืม เฮ้ย หมดหัว นอนไม่หลับ เอาไงดี ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยววันที่แปดนะคะ เราเริ่มต้นไปทานอาหารอิตาเลียนกันนะคะ แล้วก็ไปลุยไร่สตรอเบอรี่นะคะ เสร็จสุดท้ายก็ไปเดินเล่นในเมืองฮอสโบนะคะไปค่ะไปค่ะ อาหารอิตาเลียนนะคะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยครั้งแรกนะคะ โอ้เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนี่ฮะ โอ้ชั้นบนมีไวน์ด้วยนะคะ หลากหลายเลยค่ะ โอ้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปนะคะ ลงไปทานอาหารกันข้างล่างนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ จะชิมซิอาหารอิตาเลียนเป็นแบบไหนค่ะ นะคะ วันนี้เราอยู่ที่มุมของหวานแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ อ่า ได้ข่าวว่าสีนี้จะอร่อยที่สุดนะคะ
ห้ามแย่งหมดนะคะ
ใช่ไหมคะ เอาสีอื่นไปอีกไหมคะ
ได้ค่ะได้
อ่า ลองสีอื่นบ้างนะคะ
ไปฝากป้าแหมวด้วยก็ได้
อาหารอิตาเลียนนะคะ
อ่าวิธีจิ้มถูกนะคะ
ฮะ
จิ้มถูกวิธีนะคะ
อ๋อเหรอคะค่ะแล้วอันไหนที่แนะนำบ้างคะ มีอะไรแนะนำบ้างไหนอร่อย สตรอเบอรี่นะคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
อันนี้เนาะ
อะไรได้
ไปโอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่ เบิ่ม อิ่มหนำนะคะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ นะคะอาหารอิตาลีนะคะในเมืองฮ่องกงนะคะทานอะไรดีคะอันนี้ก็น่าทานนะคะ ทีละอย่างสองอย่างนะคะอันนี้ตักแล้วค่ะ
เช่าซึนบรักกระบีแซลมอนรามาราโกบราบลามีผักมากมายเชฟได้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเองจบมากระกระปะตรุเออวรมันมาเชฟก็หิวเหมือนกันน้ำบรบกระบร อ่าหิวเราแล้วลูกค้าได้กินก่อน
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ชารสอะไรคะ
น่าจะเป็นเบอร์รี่ค่ะ
เข้ากันมากเลยนะคะกับสไตล์อิตาเลียน
เป็นไงครับท่านมัสโบ
ที่
มัสโบแล้วก็มา
อาหารอิตาเลียน
มาสไตล์อิตาเลียนนะคะ วันนี้ นี่อาหารอิตาเลียนนะคะ อันนี้ใกล้จะหมดชามแล้ว
นี่ประมาณ
จาน
เก้าโมงครึ่งเช้าของวันที่สิบหกกรกฎาคม
เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ
เราก็ตักมา
บุฟเฟ่ต์นะคะ โอเคค่ะ
จังเลยนะคะ
อ่ามะลินะคะ ขนม มาอาหารอิตาลีก็ต้องรับประทานคู่กับชานะคะ อันนี้รสมะลินะคะ ลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติจะแตกต่างกันอย่างไร แล้วลุยไล่สตรอเบอรี่กันเลยนะคะ เป็นไงคะ ลูกใหญ่ไหมคะ หวานกรอบมากเลยนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ
อันนี้นะคะพามาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ เอ่อไม่อยากจะเดินเยอะนะคะ เขาก็มาเนี่ยใกล้ๆได้ลูกเล็กๆอะค่ะของอีฉันน่ะได้ลูกใหญ่เพราะว่าเดินเห็นไหม And that's yes those are mine yes.
มาค่ะ มาค่ะ กับอุปกรณ์เรานะคะ คนละหนึ่งถาดนะคะ <laughs> มาหาสตรอเบอรี่กันนะคะ เจอแล้วว้าย พอได้พอได้พอได้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ไปดูที่ นี่ค่ะเต็มเลย เยอะเลย เยอะเลย นี่นะคะ นี่อีก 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 เนี่ยค่ะ เต็มเลยอ่ะ สดๆจากที่ไร่เลยนะคะ อันนี้สวนสตรอเบอรี่ที่เดนมาร์กนะคะ เนี่ยค่ะ เรายังอยู่ต้นๆอยู่เลยนะคะ เต็มเลย นี่ เดี๋ยวไปต่อไปต่อ เพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวนกว้างไหมคะ ไร่สตรอเบอรี่นะคะ กว้างเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปแหวกหากันนะคะ
จ๊ะเอ๋ ลูกใหญ่มาก
ไลฟ์สด โอ้นี่ไงคะ
แป้งดูด้วยอ่ะแป้งมันจมด้วย
เนอะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเอ่ออดทนน่ะ แล้วเดินมาหน่อยอ่ะ
แม่จิม
แข็งแรงหน่อยเนี่ยจะได้อย่างเงี้ยค่ะลูกใหญ่เยอะๆเนี่ยใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเบ้งเบ้ง
สวัสดีค่ะ นี่คือผลงานนะคะ ผลงานของการเก็บสตรอเบอรี่ที่ไร่นี้นะคะ เห็นไหมคะ ทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ สดมาก สวยมากเลยนะคะ อันนี้ประมาณชั่งกิโลนะคะ ปิวเลยนะปิวเลย นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เพื่อน กรอบมากเลยสดมากเลยหวานมากเลยค่ะ ใหญ่มากสดมาก ก็เด็ดไปก็นั่งรับประทานไปสวนไปด้วย เยอะมากเลย ไปค่ะ นะคะ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเก็บเก่งไหม ไปชั่งกันนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ
เป็นไงนะจิ๋ม
หวานฉ่ำฉ่ำ
โหต้องกินต้องกินหลายคำเนาะกว่าจะหมด
อืมป้าแมวกินเป็นปีสตรอเบอรี่พันยักษ์พันพันเขาเรียกว่ามันแปลงกายร่าง
ค
อยู่ข้างใต้นี่ตกบนโลกเลย
ตัวเบลอน่าเกลียด เฮ้ยอันนี้เหมือนปั๊บเลยอ่ะมาดูนี่ นี่อะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย มันเป็นของแปลกไหมนี่เราจะได้เอาไปลงไหมนี่ ไปลงกินเนตบุ๊กเลย โอ้ คือแถวอ่ะ นี่ หาดีหลายเจอกันได้ โอ้ของดีอยู่ด้านหลังนี่นะคะนี่ โอ้อยู่ท้ายสวนเลยค่ะอยู่ท้ายไร่
เต็มโอ้
ได้หมดเลยอ่ะ
ำเอ๊ะจิ๋ม
ฮะ
เป็นไง เอาแดงๆกว่านี้
นี่ใหญ่สู้คนไทยไม่ได้นะคะคนไทยบุกลุยมาจนถึงด้านหลังนี่นะคะ นี่เลยใหญ่
อืมอันนี้ของหนู
ให้ยืมถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม สวยค่ะ ปะติว
ก็เจอนี้ไง เจอเนี่ยโอเคเอาถ่ายวิดีโอให้หน่อย
สสรุปเป็นส้วมหลุม
เออจริงๆไม่รู้นะมันคว่ำอยู่ อันนี้ไร่นี่คือไร่สตรอเบอรี่นะคะแล้วเอ่อเก็บไปแล้วหนึ่ง
อือหื อ
เอ่อหนึ่งกล่องเล็กๆพอมาทางด้านหลังมันลูกมันโตขึ้นใช่ไหมมันเห็นโตขึ้นโตขึ้นเอ๊ะเอานี่พอดีกระมังอันนี้มันคว่ำอยู่ก็เลย
แล้วด้านนั้นเป็นส้มหลุมก็
ไม่ทราบค่ะ
เออมีคนลูกใหญ่ๆเนี่ยใหญ่จริงฮะเนี่ย
เออ
เออ
นี่ทำเสียทำ
โอ้โห
นั่นเดเออใช่ใช่
หน้าตาหน้าตาสตรอเบอรี่เขาจะต้องแบบมนๆแต่ตัว
อุ้ยสวยเนาะเออไปเถอะไป
ไอตัวนี้ เป็นกินเนสบุ๊กได้เลยนะคะโอ้ยโตเบลอตีเออเนี่ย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 
เออเนาะพอเถอะเออพอ พอเออใช่ไป
อันนี้มะเขือเทศหรือเปล่าคะ
ไปเนาะ
หนึ่งสองสาม action นักแสดงพร้อม เอาอีกคน
จิ๋มเข้าด้วยถูก
เอ
เอ เอ
ค่ะค่ะนี่คือเอ่อผลงานนะคะของ
ก็กินหมดอยู่
ของยายนะคะได้คนละนะคะนักเรียนไทยนะคะเราจะเก็บตรงนี้กลับบ้านกันนะคะ สด ไร่เลยนะคะ ขออนุญาตเหยียบนะคะ
ไม่มีตั๋วเครื่องบินกลับนะคะ ต้องมาเก็บสตรอเบอรี่ยังชีพนะคะ
น้อยเกินไปไหมคะเนี่ย โอ้ยเราจะเก็บได้ขนาดไหนกันเนี่ย นู่นนะเขาใส่
แม่ เป็นไงสนุกไหมคะ
ว้าว มันเป็นเหตุการณ์เป็นกิจกรรมที่ ชอบอ่ะ เขาเขาพาครอบครัวมากันทั้งนั้นเลยอ่ะ
เดิน
เอามาเป็นกิจกรรมครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลำบากเนาะ ไม่มีเงินค่าเครื่องบินไปบ้านกันเหรอคะ
สิบเจ็ดคน มามามา
ไม่มีเงินค่าเครื่องบินกลับบ้านเหรอคะ
มาใช้ สตรอเบอรี่
โอ้ น้ำจัดจานกว่าจะออกได้เป็นโลแล้ว
อ๋อ
ของเนี่ย ไหนไหนไอ้ไอ้นั่นไปไหนคะ
อยู่กับลุงเบิ้ม
นี่ฟินาเล่เลย
ได้อย่างไร ผอคนนู้นเนาะผอคนนู้นน่ะ
พามาลำบาก
พาจะมาขายลำบากมีเงินค่าตั๋ว
ตอนนี้กำลังออกรวงนะคะรวงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ตรงนี้เนี่ยมาใกล้ๆหรอกมาโคตร
รวงจะเป็นสีเหลืองนะตอนนี้เหลืองแล้วนะคะแก่แล้วใช่ไหมคะคุณแมว
เออ อันไม่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่มีความรู้แต่ว่ารวงมันจะเป็นอย่างเงี้ยรวงข้าวสาลีอ่ะไหนเข้ามาใกล้ๆดิ
อืม นะคะ
เนี่ยรวงข้าวสาลี
เพราะปันอยู่สูงเนิน
อันนี้นะคะเราก็มาเห็นเรามาก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับสตรอเบอรี่แล้วก็ข้าวสาลีนะคะอยู่ตรงนี้เป็นไร่ที่อยู่ใกล้ๆกัน
เออ อือฮึ
โอ้ทุ่ง สุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
คืออาหารหลักของที่นี่ นะคะสตรอเบอรี่ก็เป็นอาหารที่ชาวเดนิส ชอบรับประทานด้วยนะคะ
ถ้าชาวเราก็ชอบ
ชาวเรายิ่งชอบค่ะ
ยืนตรงเนี้ย
ข้าวสาลีนะคะ
มาถ่ายให้ถึงสิ
วันนี้นะคะมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ถ้าไปด้านหลังนะคะไม่ขี้เกียจก็จะได้
ใกล้ๆหน่อย
จะได้ ลูกใหญ่ มากนะคะ ไหนดูสิแมว
ไม่ไม่ใหญ่มากอือฮึ
เธอดูสิเห็นไหมความขี้เกียจไม่อยากจะเดินไปด้านหลังใช่ไหมคะ You have to walk way up there.
เดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะเดิน
พามาเที่ยวนะคะ สถานที่เนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะ แปลกหูแปลกตาไหมคะ จริงไหมคะ ท่านผู้ชม
ไอ้ที่ไม่ใช่มองสะพานน่ะรถถ่ายย้อนไปนู่นน่ะจะเห็นพ่อสะโบะ ถ่ายจากสะพานไป
ร้านโปรดเลยนะคะ เกรนบรูนะคะ ช้อปปิ้งได้ราคาดีมากเลย ชอบใจมากเลยมาทริปนี้ เกรนบรูกับเกรนบรู
สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรากำลังมาที่ร้านเกนปุที่นี่เขาจะเรียกว่าเกนปุก็หมายถึงของที่ใช้แล้ว ที่จะมีคนเนี่ยเขาเอาของที่เขาอยากจะเปลี่ยนในบ้าน decorate ใหม่เนี่ย เอามาบริจาคให้ที่นี่ แล้วก็จะมีคือเรียกเรียกว่าแลกเปลี่ยนกันใช้แหละเนาะก็จะมีของดีๆ ของทันสมัยของย้อนยุคอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วเงินที่ที่เอาจากร้านนี้ที่ขายได้ก็จะนำไปบริจาคเป็นการกุศลในที่ต่างๆ ตามจุดมุ่งหมายแต่ละที่นะคะ แล้วคนที่มาทำงานที่นี่ก็จะเป็นคนที่มาทำโดยสมัครใจนะคะ ไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินเดือน
อืมโอเค ได้เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ มาร้านนะคะ ร้านขายของ อ่า เนี่ยค่ะ มีร้านขายของ อ่า จะเรียกได้ว่าเป็นของ มือสองอะนะคะ ของใช้แล้ว แต่ว่า เอ่อ คนที่นี่เขาก็จะมาแลกเปลี่ยนได้ ได้ ได้ ได้ใช้กันนะคะ แบ่งปันกันใช้ในราคาที่ย่อมเยานะคะ อย่างอันนี้เชิงเทียนที่ ที่สนใจนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ โครน ก็คูณห้าไปประมาณร้อยหนึ่งนะคะนี่ นะคะ
ถ้าเองใส่ได้ป้าติ๋มก็
อันนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โครนค่ะ ก็คูณห้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเซตของเขานะคะ อันนี้สนใจค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ดู ดูเป็นของใหม่จังเลยเนี่ย
ของใหม่
แลกเปลี่ยนกันใช้เหมือนกับแลกเปลี่ยนกันใช้นะคะ
ใช่ บางที่บางที่ก็คือร้านค้าที่ขายออกไม่หมดเนี่ยแล้วเขาเขาก็จะมาบริจาคที่นี่แล้วเงินที่นี่เนี่ยก็จะไปทำการกุศลในที่ต่างๆอย่างชัดเจน
ใช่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  โอ้ยของน่าสนใจมากเลยค่ะที่เดนมาร์กนี้ตกแต่งบ้านได้น่ารักมาก
แล้วคนมาทำงานที่นี่เนี่ยก็จะเป็นผู้อาสาสมัครทั้งนั้นไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้นะคะสมัครใจมาทำส่วนใหญ่จะเป็น pensionist เนี่ย pension ก็คือผู้เกษียณผู้เกษียณอายุใช่
เนี่ยค่ะ เราสนใจนะคะ เพราะว่าเราจะไปตั้งที่ห้องครัว ห้องรับประทานอาหารนะคะ โดยใช้เชิงเทียนเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหารนะคะ สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็อีกแผนกหนึ่งนะคะ มีความสวยงามอยู่ในตัวมากเลยนะคะ แต่ละชั้นแต่ละแผนกเนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลแล้วล่ะค่ะ ว่าจะหยิบจับชิ้นไหนกลับไทยนะคะ ไปตกแต่งบ้านนะคะ น่ารัก เป็นของที่มีคุณค่ามากเลยนะคะ ด้วยลวดลาย มันก็จะเป็นมุมพวกเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้า นี่ค่ะ เสื้อผ้ารองเท้านะคะ เสื้อโค้ทเสื้อหนัง โอ้ เสื้อหนังน่าสนใจนะ เสื้อโค้ทน่าสนใจ เนคไทก็มีนะคะ มุมเครื่องแต่งกายนะคะ น่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยวไปช็อปกันค่ะ คลิปนี้นะคะ ที่ร้านเกรนบรุกนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะกันนี่ก็เก็บภาพนะคะ ไอศครีมที่พระราชวังนะคะ แล้วก็ของที่ระลึกนี่ค่ะ ผลงานของร้านเกรนบรุกหมดเลยนะคะ เกรนบรุก เกรนบรุกนะคะ อันนี้ก็ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้จะกับพระราชวังนะคะ
ติดตาม อี พี หน้าด้วยนะ